สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็ อยู่กับต้นบอนสีนะครับ ก็ชื่อว่าชนิดสตอเบอรี่สตาร์นะครับ ก็เป็น บอนสีที่มาแรงในตอนนี้นะครับ เป็นบอนสีที่ราคาพุ่งสูงมาก ลักษณะเด่นของเขาก็เนี่ยครับ อย่างที่เห็นเลยครับ ก็จะมีจุดมีเส้น ลักษณะสวยงามครับ สวยงามมากๆครับ สตอเบอรี่สตาร์ นะครับ ก็ตอนนี้ก็มี ขึ้นมาแล้วนะครับ สี่ใบนะครับ ก็ ไม่แน่อาจหัวมีแล้วหัวนะครับ อาจจะมี หน่อขึ้นมานะครับ อาจจะมีต้องลุ้นต่อไปครับ แต่สีตอนนี้เริ่มเริ่มสวยมากแล้วนะครับ นี่ก็เพิ่งแยกขึ้นมานะครับ ใส่กระถาง สวยมากครับลักษณะของเขา สวยจริงๆครับ ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาหรือว่า กำลังแบบหาซื้ออะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองศึกษาดูดีๆนะครับ ลองศึกษาใน Google ใน YouTube นะครับ ลอง ลองศึกษาดูนะครับ เพราะว่าลักษณะเด่นของเขา ตอนนี้กำลังมาแรงมากครับ คนกำลังเล่นกันเยอะมากครับ สตอเบอรี่สตาร์ เป็นไม้ที่หายากแล้วก็สวยงามมากครับ เป็นราชินีใบไม้ก็ว่าได้ครับ ตอนนี้นะครับ บอนก็ เลี้ยงอยู่ที่หอนะครับ เป็นเลี้ยงในห้อง ก็มีอยู่แค่กอเดียวนะครับ แล้วนี่ก็จะมีอีกหลายชนิดครับ บอนมีอีกเยอะครับ ยังมีอีกหลากหลายสายพันธุ์ ตอนนี้บอนวันนี้บอนก็จะให้ดู เอ่อสตรอเบอรี่สตาร์ก่อนนะครับ วันนี้บอนจะขึ้นต้นนี้ให้ดูก่อน เขาก็สวยมากครับ สวยมีลักษณะเด่นเยอะแยะไปหมด สวยนะครับ ราชินีใบไม้ ของบอนสีเลยก็ว่าได้เลยตัวนี้ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือ ต่างประเทศก็เล่นกันนะครับ ก็บอลก็ให้ดูรอบๆนะครับว่า เขามีลักษณะเด่นยังไง เผื่อ ท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ หรือกำลัง สงสัยว่า เอ้ย ต้นสตรอเบอรี่สตาร์เป็นยังไงนะครับ บอลก็ให้ดูชัดๆเลยนะครับ ก็ให้ดูชัดๆเลยว่า ต้นสตรอเบอรี่สตาร์เป็นยังไงนะครับ อยู่ในจำพวกบอนสีนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่โตเต็มที่นะครับ โตเต็มที่ก็ สูงกว่านี้แล้วก็สีสวยกว่านี้ก็ใบใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้เพิ่งขึ้นฟอร์มนะ เอามาขึ้นฟอร์มใส่กระถางสวยๆนะครับ มันก็จะให้ดูชัดๆนะครับ มันก็จะให้ และตอนนี้ก็มี นี่นะครับ ใบสวยมากครับ มีแต้ม มีจุด มีเส้นสวยงามครับ สตรอเบอรี่สตาร์